สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง Sanfran Story Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวขาตั้งโทรศัพท์อันใหม่ของเรานั่นเองนะครับนี่ก็คือมันดูแบบว่าสวยงามแล้วก็หรูหรามากๆเลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับสามารถที่จะใช้เป็นไม้เซลฟี่ได้ด้วยนะครับนี่ แต่ว่าอันนี้จะเป็นอันเก่าของเรานั่นเองนะครับนี่ ก็คืออันนี้ไม่ใช่ของเรานะครับ แต่ว่าเป็นของแม่เรานะ แต่ว่าเรายืมแม่มาใช้นะครับ นี่ก็มันก็เป็นได้ทั้งไม้เซลฟี่แล้วก็ขาตั้งโทรศัพท์เหมือนกันนะครับนี่ นี่เลยอันนี้ก็จะเป็นอันเก่าของเราที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับนี่ นี่เลยทุกคนแล้วก็ใช้เป็นขาตั้งโทรศัพท์ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นไม้เซลฟี่ก็ได้นะครับนี่แล้วก็ยื่นออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาโทรศัพท์เนี่ยใส่เข้าไปทุกคน ก็คือใส่แบบนี้ทุกคนนี่ แล้วก็ใช้เป็นไม้เซลฟี่ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไปถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะครับโอเคทุกคนอันนี้จะเป็นอันเก่านะครับ ก็เดี๋ยวเราอาจจะต้องคืนแม่แล้วแหละนะครับ เพราะว่าเรามีอันใหม่แล้วทุกคนนั่นก็คืออันนี้นั่นเองนะครับ นี่ นี่เลยนะครับ นี่ก็สามารถใส่ได้โทรศัพท์ได้เหมือนกันนะครับ นี่แล้วก็ใส่โทรศัพท์เข้าไปทุกคน โอเค พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ย เราก็กางขาตั้งออกมาได้ด้วยนะครับ นี่ก็คือกางแบบนี้เลยทุกคน นี่กางออกมานะครับ แล้วก็สามารถตั้งได้ด้วยนะนี่ทุกคนแล้วก็ใช้เป็นขาตั้งโทรศัพท์ได้เลยนะครับ นี่ แล้วตัวขาตั้งมันก็จะเป็นแบบกันลื่นด้วยนะ เพราะว่าตรงขาตั้งเนี่ยมันจะมียางอันเล็กๆอยู่นะครับนี่ เห็นไหมเวลาเราวางมันก็จะแบบว่าไม่ค่อยเคลื่อนที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือมันจะเป็นแบบกันลื่นนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือมันไม่สามารถที่จะแบบยื่นออกมาได้นะครับ อย่างอันเก่าเนี่ย อันนี้เราสามารถใช้เป็นไม้เซลฟี่ได้นะครับ ก็เห็นไหมมันสามารถที่จะยื่นยาวๆได้นะครับ แต่ว่าอันใหม่เนี่ยมันยื่นยาวๆไม่ได้ทุกคนเห็นไหมมันยื่นไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่ามันใช้ตั้งโทรศัพท์ได้แล้วก็ถืออย่างนี้ได้อย่างเดียวนะครับ ก็ไม่เป็นไรทุกคน เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้แบบอย่างนี้เยอะเท่าไหร่นะครับ เราก็ใช้แค่นี้ก็พอแล้วนะเห็นไหมนี่ก็ดูดีเหมือนกันทุกคนนี่ เอาไปถ่ายเซลฟี่ได้เลยนะครับ หรือว่าจะถ่าย vlog อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีให้หมุนด้วยนะครับนี่ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะอยากปรับให้มันแบบว่าลงแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าปรับขึ้นอย่างนี้ก็ได้ทุกคน ก็คือต้องหมุนตรงนี้นั่นเองครับนี่แล้วก็หมุนไปเลยทุกคนนี่ ถ้าเราหมุนมากแค่ไหนมันก็จะแน่นนะครับนี่ แล้วมันก็จะแบบดูมั่นคงยิ่งขึ้นทุกคน นี่เห็นไหมตอนนี้มันแน่นแล้วนะครับ คือแบบตอนนี้หมุนไม่ได้แล้วนะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนนี่ ก็ดูหรูหรามากเลยนะครับ นี่ นี่เลยแล้วก็ใช้เป็นขาตั้งโทรศัพท์เลยนะครับนี่สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย